แบมแบมใจสลาย หลังหนูน้อยร่ำไห้ ไร้บัตรคอนราชมัง แสนดีที่หนึ่ง ประกาศคืนกำไรให้แฟนคลับ ล่าสุดเปิดพื้นที่เลี่ยงจราจรติดขัดพร้อมที่จอดรถฟรีแบบจุกๆแสนดีไม่ไหว เมื่อแบมแบม GOT เซเว่น หรือแบมแบมกันต์พิมุกภูวกุล จากครั้งก่อนที่เจ้าตัวเคยออกมาเผยความตั้งใจว่าอยากขายบัตรคอนเสิร์ตเริ่มต้นแค่ ห้าร้อย บาท เพราะอยากให้คนที่ไม่มีได้มาดูสักครั้ง ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างพากันปลาบปลื้มในความแสนดีของแบมแบมกันอย่างมากมาย ล่าสุดออกประกาศพื้นที่ติดขัดทางจราจร พร้อมที่จอดรถให้แฟนๆมากกว่า สองร้อย คันฟรีย้อนกลับไปเท้าความประทับใจเมื่อพ่อหนุ่มไมโครเวฟอย่างแบมแบมมีความตั้งใจว่าอยากขายบัตรคอนเสิร์ตที่เริ่มต้นจาก ห้าร้อย บาท โดยม้าจุ๋มคุณแม่ของแบมแบมได้เคยออกมาไลฟ์สดคุยกับเหล่าอากาเซ่ชาวไทย ถึงเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ของลูกชายที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้เอาไว้ว่าแบมแบมอยากตั้งราคาที่สามารถเข้าถึงทุกคนให้ได้มากๆ เพราะอยากให้คนที่ไม่เคยดูคอนเสิร์ตได้มาดู เลยตั้งใจอยากจะตั้งราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่หาได้ยากเอามากๆในคอนเสิร์ตของศิลปินต่างประเทศ แต่ด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายทำให้แบมแบมต้องตั้งราคาบัตรได้ถูกสุดเพียง หนึ่งพัน บาทเพียงเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากอยู่ดี เพราะในปัจจุบันคอนเสิร์ตศิลปินเกาหลีมักเริ่มต้นที่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับและรวมถึงคนที่ไม่ใช่แฟนคลับที่พอได้ทราบเรื่องก็ปลื้มปริ่มกับน้ำใจของแบมแบมเป็นอย่างมาก ที่เขานั้นทำเพื่อแฟนๆและเอื้อประโยชน์ให้แก่แฟนๆทุกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่คนออกมาตำหนิผู้จัดเอ่ยเรื่องการขายบัตรการจัดเวทีหรือการขายสินค้าที่ระลึกคุณภาพดีที่อยู่ในราคาที่สามารถจับต้องได้ ล่าสุดแบมแบมได้เดินทางมาเยือนถึงประเทศไทยแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำเอาสนามบินเกือบแตกกันเลยทีเดียว เมื่อเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยก็ไม่ลืมที่จะทักทายแฟนๆจนสุดลูกหูลูกตา ซึ่งเหล่าแฟนคลับได้ขนกองทัพมากมายไปรอต้อนรับแบมแบมที่เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นมากเลยทีเดียว อีกทั้งล่าสุดยังมีประกาศออกมาให้เหล่าแฟนๆทุกคนที่จะมาชมคอนเสิร์ตแบมแบมในชื่อว่า สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แบมแบม The First World Tour Encore Area ห้าสิบสอง in Bangkok วันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ราชมังคลากีฬาสถาน ได้เปิดพิกัดให้ได้เช็คจุดจอดรถฟรี พร้อมบอกวิธีการเดินทางไปยังราชมังทั้ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที รวมถึงรถเมล์และทางเรือ พร้อมเส้นทางสำหรับเลี่ยงรถติดในวันคอนเสิร์ต ซึ่งเหล่าอากาเซ่สามารถเช็คจุดจอดรถฟรี พร้อมวิธีการเดินทางไปราชมังได้ที่เพจ Facebook หัวหมากทาวน์เซ็นเตอร์ โดยจะมีการบริการที่จอดรถตรงศูนย์การค้าหัวหมากทาวน์เซ็นเตอร์บิ๊กซีหัวหมากที่สามารถบรรจุจำนวนพื้นที่จอดรถมากกว่า สองร้อย คัน โดยเริ่มจอดรถได้ตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงคืน และจุดจอดรถใกล้เคียงกับพื้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานอีก สิบ กว่าที่ โดยแต่ละจุดอาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือบางที่ที่สามารถจอดได้ฟรี ได้แก่ หนึ่ง เมเจอร์ฮอลลีวูดรามคำแหง สอง เดอะไนท์พระรามเก้า สาม รามคำแหง สี่ เดอะมอลล์รามคำแหง สาม ห้า เดอะมอลล์บางกะปิ หก ไลท์พาร์ครามเก้า เจ็ด ตะวันนาบางกะปิ แปด เทสโก้โลตัสบางกะปิ เก้า เดอะซีนทาวน์อินทาวน์ สิบ บิ๊กซีเอ็กตร้าสุขาภิบาล สาม โดยความประทับใจที่แบมแบมมีให้ต่อแฟนๆ ยังไม่ได้มีแค่เพียงเท่านี้ เมื่อมีแฟนคลับตัวน้อยของแบมแบมได้ถูกคุณแม่ถ่ายวิดีโอที่น้องกำลังร้องไห้ เพราะอยากไปคอนพี่แบมแบมเอามากๆ แต่คุณแม่ของน้องกดบัตรคอนไม่ได้ โดยคุณแม่น้องได้กล่าวในคลิปว่าแม่ไม่อยากโกหกที่กดบัตรไม่ได้ เพราะว่าบัตรกดยากมาก พร้อมบอกลูกชายแฟนคลับตัวน้อยว่าอย่าร้องไห้ แม่พยายามลองกดแล้ว เดี๋ยวแม่จะพยายามพาไปหน้าคอนนะ จึงทำให้น้องรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าอยากไปดูศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบมากๆ แต่ต้องพลาดเมื่อบัตรคอนนั้นช่างกดได้ยากเย็นเสียเหลือเกิน จนเมื่อแบมแบมมาเห็นจึงได้รีโพสต์พร้อมตอบกลับว่าหัวใจสลาย พร้อมอีโมจิโหมดเศร้า อีกทั้งยังระบุข้อความเพิ่มเติมอีกว่า น้องครับบัตรยืนโอเคไหมครับเพื่อผมหาทางให้ได้นะ โดยแบมแบมได้แสดงออกถึงความใส่ใจ และดูเหมือนพยายามครุ่นคิดที่จะหาวิธีให้แฟนคลับตัวน้อยได้มาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้ของเขาให้ได้ โดยกล่าวประมาณว่าอายุไม่ถึงผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะ งานนี้เหล่าอากาเซ่มีหรือจะนิ่งนอนใจกันได้ เมื่อเห็นความน่ารักของน้องต่างก็พากันช่วยหาวิธี ที่จะให้น้องได้มาเป็นส่วนร่วมกับความสนุกในครั้งนี้กันยกใหญ่ อาทิมีบัตรสองที่ติดค่ะน้องแบม ตอนนี้เหมือนจะรอน้องติดต่อกลับมานะลูก โดยแบมแบมได้รีบตอบกลับข้อความของแฟนคลับท่านนี้ทันทีว่าจริงเหรอครับ อีกทั้งแฟนคลับอีกคนไม่รอช้าได้กล่าวว่าเรียบร้อยแล้วลูก ขอให้แม่เห็นไม่ต้องถึงมือลูก เขาอยู่ต่างจังหวัดเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกเดียว น้องเขาสมหวังแล้วที่จะได้เจอแบมแบม เอช บี ดี ครับ เรียกได้ว่าน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้จริงๆ กับเหล่าอากาเซ่น้ำใจงามเมื่อเห็นมีคนที่ได้รับความลำบากและอยากได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้ ทุกคนต่างก็ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าแบมแบมต้องประทับใจกับความน่ารักของแฟนๆอย่างแน่นอน โดยวันที่ สอง พฤษภาคมนี้เป็นวันเกิดของแบมแบม ซึ่งทางเพจก็ได้มีการจัดกิจกรรมโปรเจกต์มินิที่จะให้แฟนๆสามารถเขียนข้อความออกแบบการ์ดเพื่อเป็นของขวัญแทนใจให้แก่แบมแบมในวันเกิด โดยทุกคนสามารถสร้างสรรค์ไอเดียในฉบับของตัวเองได้อย่างเต็มที่ในหน้ากระดาษขนาด เอ ห้า และนำมาส่งที่โต๊ะลงทะเบียนหน้างานคอนเสิร์ต โดยทางทีมงานจะรวบรวมการ์ดทั้งหมดเข้าเล่ม เพื่อส่งให้กับแบมแบมได้อ่านภายในงานแบมแบม B-Day Party อีกด้วย